ข่าวระยะสั้น และก็เป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนด้วยนะครับว่าเอ้ยทองคำมันปรับตัวลงมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหค่อนข้างสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่า1เลยนะครับมาอยู่ในแนวรับที่เคยทำไว้ในอดีตเนาะนะครับบริเวณ 2,610 ถึง 2,600 เนี่ยกำลังดีเลยรวมถึง 2,585 ตรงนี้เป็นแนวรับใหญ่เลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าลงมาอีกทีนึงใน 2,540 แล้วผมว่าไม่น่าจะไปถึงตรงนั้นนะเพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นการปรับตัวลงที่ดูเดือดแล้วนะครับแล้วก็ใกล้ January Effect แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในคืนวันศุกร์นี้หรือวันจันทร์เนี่ยสามารถเริ่มเข้าซื้อได้เลยเพื่อเก็บเก็งกำไร January Effect จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าทองคำเนี่ยอาจจะวิ่งไปถึงประมาณบริเวณ 2,700 เลยก็ได้นะ
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง 100 บาท ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน ไม่ต้องวางหลักประกันกับแอปพลิเคชัน gold2go by InterGOLD เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการกราฟทองมองขาดนะครับแล้วก็เจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเทรดเดอร์เจมส์นะครับ ก็ในสัปดาห์นี้นะครับทองคำปรับตัวลงมากว่า60เหรียญเลยทีเดียวนะครับซึ่งหลายคนอาจจะบอกเอ้ยมันดูเป็นข่าวไม่ดีใช่ไหมฮะแต่ว่าในมุมของผมเองเนี่ยมองว่าเป็นข่าวดีนะครับเนื่องจากว่าผมบอกนักลงทุนมาตลอดนะครับว่าบริเวณ 2,600 ตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญนะครับแล้วก็ถ้ามันลงมาเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคือมันก็ต่อยอดกับกลยุทธ์ January Effect ของเราหรือ Christmas Effect ของเรานะครับตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยแนวโน้มทองคำในสถิตินะมากกว่า 90% เนี่ยยังบ่งบอกว่าทองคำดูมีแนวโน้มปรับตัวเป็นขาขึ้น และยิ่งไปกว่านั้นคือตอนนี้เองทองคำมีการปรับตัวลงมาแรงด้วยแล้วก็ไป test RSI Oversold อีกเนี่ยนะครับถึง ตรงนี้เนี่ยเลยเป็นจุดที่ค่อนข้างได้เปรียบมากในเรื่องของราคานะครับแน่นอนว่าวันที่ 23 ธันวาคมก็คือวันจันทร์นี้นะครับในค่ำคืนวันศุกร์นี้เนี่ย หรือว่าวันจันทร์เนี่ยจะเข้าซื้อเนี่ยผมว่าราคาก็คงได้ในราคาที่ค่อนข้างดีมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันว่าทำไมทองคำถึงปรับตัวลงนะครับและหลังจากนี้เนี่ยทองคำจะปรับตัวขึ้นหรือไม่หรือทองคำจะปรับตัวลงต่อเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่า ถ้าจะปรับตัวลงก็คงปรับตัวลงในช่วงปีหน้าเลยนะครับหลังจากนี้เนี่ยทองคำก็มีแนวโน้มได้รับอานิสงส์เชิงบวกแต่ว่าเดี๋ยวเรามาอธิบายกันก่อนนะครับว่าทองคำมันเกิดอะไรขึ้นและหลังจากนี้เนี่ยจะถือทองคำได้หรือเปล่านะครับรวมถึงสรุปข่าวประจำสัปดาห์ด้วยแล้วก็สัปดาห์หน้าด้วยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหารายการนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับอินเตอร์โกใกล้100,000 sub แล้วนะครับก็ อยากถึง100,000 sub เร็วๆนะครับโอเคโอ้ถ้าได้100,000 sub ก่อนปีใหม่ได้นี่สุดยอดมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มจากตัวเลขเศรษฐกิจกันก่อนนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยแน่นอนนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ จะมีในเรื่องของ Federal Reserve นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอีเวนต์สำคัญที่ผลักดันทองคำปรับตัวลงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูdetail กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวขอไปรีวิวในสัปดาห์หน้าก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ย holiday เยอะนะครับ เนื่องจากว่าในปี นี้เนี่ยโอ้โหนี่จะมาสัปดาห์หน้าหน้าด้วยนะครับ มันจะติดปีใหม่อีกนะครับ ก็สัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาติดในเรื่องของคริสต์มาสนะครับวันคริสต์มาสนะครับ ซึ่งในวันพุธเนี่ยตลาดโลกมันปิดนะครับ ตลาดไทยก็คงเปิดถึงประมาณช่วงเย็นๆนะครับคล้ายๆเปิดเหมือนวันเสาร์เนาะสำหรับคนที่เคยเทรดวันเสาร์เนี่ยจะเข้าใจนะครับก็เป็นราคาเดียวนะครับ โอเค แต่ว่าแน่นอนวันพุธเนี่ยมันคริสต์มาสปิดแต่ว่าเงินบาทมันวิ่งนะราคามันอาจจะมี move บ้างนะครับ วันจันทร์นะครับ consumer confidence ก็ผมก็ยังมองว่าประเด็นนี้เนี่ยยังอยู่ในประเด็นที่เป็น สูงนะคือสูงอะเอาง่ายๆคือขึ้นนะครับเพราะว่ายังมีความเชื่อมั่นในเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะเข้ามารับตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่นะครับ Durable Goods ผมก็ยังไม่ได้มองว่ามันจะติดลบนะผมก็จะมองมันขึ้นนะจริงๆแล้วประเด็นต่างๆใน week หน้าเนี่ยมันดูจะกดดันทองคำนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันนะครับตัวเลขเศรษฐกิจจะไม่ได้มีผลต่อทองคำเยอะเท่าไหร่นะฮะอีก week หนึ่งเป็นปีใหม่ละนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งในช่วงสัปดาห์หน้า นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจรีวิวสั้นๆคือไม่มีอะไรไม่ต้องจับตามอง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวในช่วงวันพุธที่ผ่านพฤหัสที่ผ่านมาก่อนในช่วงเช้านะครับว่า Federal Reserve เนี่ย ปรับลดอัตราดอกเบี้ยหนึ่ง step เนี่ยนะครับรวมถึงสิ่งที่พาเวลพูดนะครับรวมถึงและอีกอย่างหนึ่งใน projection เป็นอย่างไรนะฮะ ผมจะมา ดูในภาพของพาเวลพูดก่อนแล้วกันนะครับ สิ่งที่พาเวลพูดเนี่ยคือจริงๆมันก็มีหลายๆแง่มุมนะครับหนึ่งเงินในเรื่องของประเด็นเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อเขาก็บอกว่าเอ้ยมันอยู่ในระดับที่ดีขึ้นนะครับ stable มากขึ้น มีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยบางทีในบางช่วงบางทีนะครับแต่ว่าน้อยมากนะครับ ซึ่งมันก็จะมีประเด็นในเรื่องของราคาน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ว่าในโดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในระดับที่เขาพึงพอใจ นะฮะแต่ว่าคือต้องบอกงี้ว่าถึงแม้ว่าคือพึงพอใจเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในระดับสูงมานานสำหรับประชาชนในช่วงเวลาที่ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนาะทำให้ค่าครองชีพของประชาชนเนี่ยมันเป็นการปรับตัวสูงขึ้นนะเขาเลยมองว่าประเด็นนี้เองเนี่ยโอ้โหเขาก็ไม่ได้อยากจะให้เงินเฟ้อเนี่ยมีการ trigger up จากนโยบายทางการเงินนะครับล่าสุดนะครับในนโยบายทางการเงินเนี่ยก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย1 step พร้อมออกมาแถลง projection ด้วยนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดเรารับเสียงนะจะลดดอกเบี้ยเพียง2 step เท่านั้นนะครับแน่นอน2 step คือเท่าไหร่นะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ 4.25 ถึง 4.5% นะครับก็คืออยู่ในปัจจุบันนะครับซึ่งตามคาดการณ์ของตลาดเนี่ยก็ตรงกันเป๊ะเลยนะครับก็คือปีหน้าเนี่ยจะลดแค่2 step ก็คือ1 step ตรงนี้แล้ว2 step ตรงนี้นะครับน่าจะลดในช่วงเดือนมีนานะครับแล้วก็ไปลดอีกทีหนึ่งธันวาปลายปีเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าในมุมตลาดเองเนี่ยก็ ค่อนข้างจะ ทายถูกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแต่ว่าจริงๆมันมีผลกระทบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือแน่นอนว่าการที่ Fed ปรับอัตราดอกเบี้ยแบบนี้เนี่ยนะครับมันให้ตลาดเกิดการกังวลเหมือนกันนะเพราะว่าในเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันหลังจากฟื้นฟูมาเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้รับยาแรงนะครับมันทำให้เศรษฐกิจภาพรวมหรือว่ามวลรวมเองเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีแรงกระตุ้น มากขนาดนั้นแล้วยิ่งอนาคตเนี่ยยังมีในเรื่องของนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์อีกนะครับว่าเอ้ยนำเข้าสินค้าแพงเนี่ยรายผลิตเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของการนำเข้าส่งออกหรือเปล่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคือพอสิ่งที่ พาเวลพูดมาว่าเฮ้ยเขาจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียง2ครั้ง แล้วก็ดูเศรษฐกิจยังแข็งแกร่งอยากให้เงินเฟ้อยังอยู่ในระดับที่ดีอยู่เนี่ยนะครับมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยแล้วเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยนะครับเศรษฐกิจสหรัฐจะปรับตัวในทิศทางที่ดีหรือเปล่า พอเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยคือเขามีความกังวลว่าในเรื่องของ GDP นะครับสหรัฐเนี่ย สหรัฐนะโอ้ ลายมือไม่ค่อยดีนะฮะเขียนในเมาส์นะฮะโอเคจะดีหรือเปล่านะครับทำให้ประเด็นนี้เนี่ยตลาดหุ้นยังไม่ perform นะครับสิ่งที่ไม่ perform เนี่ยเขา move เงินไว้ในไหนอะดอลลาร์นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2นะครับทองคำ เป็นยังไงฮะ ก็ไม่ perform เหมือนกันเพราะว่าอะไรสิ่งที่พาเวลบอก ในการแถลงการบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแกร่งตัวเลขหลายตัวออกมาดี พอมันบอกแบบนี้เนี่ยหมายถึงว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังอยู่ในระดับที่ดีนะครับแล้วก็ แต่ว่ายังไม่มีนโยบายกระตุ้นเนี่ยแต่ว่าเศรษฐกิจออกมาดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าปีหน้าทองคำเนี่ยอาจจะโดนกดดันด้วยนะครับเนื่องจากว่าเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีนะครับแล้วก็นโยบายทางการคลังบางทีโดนัลด์ทรัมป์อาจจะมีอะไรเสริมขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ตลาดโลก move ตลาดโลก recovery เราเห็นเลยนโยบายของ BOE นโยบายของ ยุโรปนะครับ EU นะครับแล้วก็นโยบายของจีนเนี่ยก็มีแรงผลักดันในเรื่องของตลาดการเงินสูงรวมถึงนโยบายทางการคลังด้วยนะครับทำให้ตลาดโลกเนี่ยมันก็ดูมีแนวโน้มฟื้นตัวหรือเปล่าทองคำก็เลยเป็นไงฮะโดนกดดันนะครับแล้วสิ่งที่ move ไปคือ พอเขาก็ไม่รู้ว่าเขาขายทองคำเนี่ยจะไปไหนเอ้ยตลาดหุ้นเหรอมันก็ยังดูแบบทีจริงทีเล่นนะยังไม่รู้ว่าเข้าตลาดหุ้นดีหรือเปล่านะครับเขาก็เลย move ไปในดอลลาร์นะฮะสิ่งสุดท้ายนะครับพันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือว่าบอนด์นั่นเองนะฮะพันธบัตรนะฮะเป็นไงฮะ ก็ในเมื่อลดดอกเบี้ยลดลงพันธบัตรก็ถูกเทขายนั่นเองฮะแล้ว move ไปไหนดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยเราเห็นเลยนะครับอย่างที่ผม เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะลบก่อน โอเค ปุ๊บ โอเค อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตลาดเนี่ยต่าง move เข้าไปในดอลลาร์ทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งผมจะให้มาดูกราฟดอลลาร์กันนะครับว่าเป็นอย่างไร นี่ฮะกราฟดอลลาร์ปุ๊บ น่าเป็นไงฮะ โอ้โห แข็งเป๊กเลยนะฮะเนี่ยดูดิโอ้โหมันแข็งมหาศาลมากนะครับเยนตอนนี้เนี่ยเละแล้วนะฮะเยนตอนนี้วิ่งไปโอ้โหร้อยเท่าไหร่อ่ะ156แล้วอ่ะนะฮะอันนี้คือกราฟเยนนะฮะวิ่งไป156แล้วนะครับก็วิ่งสวนกับดอลลาร์อย่างชัดเจนนะครับดอลลาร์ตอนนี้ก็วิ่งไป108นะครับโหมหาศาลเลยนะครับ ก็แน่นอนนะครับก็เป็นประเด็นนี้แหละที่เป็นประเด็นที่บอกว่าเฮ้ย ตลาดเนี่ย มันกำลัง เหมือนไม่รู้อะว่าเงินเนี่ยนะครับมันควรจะ move ไปตรงไหนดีนะครับมันก็เลยวิ่งไปหาดอลลาร์เพราะฉะนั้นในช่วงระยะสั้นเนี่ยแน่นอนครับว่าดอลลาร์เนี่ย เป็นไงฮะ แข็งนะครับแล้วก็ การแข็งของดอลลาร์ตัวนี้เนี่ยหลายคนว่าเอ้ยมันจะทำให้ทองลงต่อหรือเปล่านะครับแต่ผมจะบอกเลยว่าเวลาพักเงินนะครับเขาพักเงินเพื่ออะไรฮะ เขาพักเงินเพื่อรอโอกาสว่าจะกลับเข้าไปในสินทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะทองคำ นะครับเป็นอะไรครับหุ้น นะครับแล้วก็เป็นอะไรบอนด์นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอาจจะมีอันหนึ่งคริปโตนะครับคริปโต คริปภาษาไทยแล้วกันคริปโต โอเคนะครับมันมีประเด็นแค่นี้นะคือมันไม่รู้จะ move ไปตรงไหนนะครับแต่ว่าคือแน่นอนนะครับว่าเอ้ยดอลลาร์มันดูแข็งนะฮะคริปโตมันก็จริงๆมันก็ดู ช่วงนี้มันก็ดูปรับตัวขึ้นเนาะนะครับคริปโตมันเป็นยังไงบ้างนะครับล่าสุด Federal นะครับหรือว่า Fed เองเนี่ยนะครับก็บอกกับโดนัลด์ทรัมป์นะว่า Fed จะไม่ เก็บคริปโตในพอร์ตนะครับจะไม่ได้มีการทำสำรองคริปโตอยู่ในพอร์ตของ Fed นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เลยโดนกดดันเข้าไปอีกนะครับก็เอาง่ายๆคือนะครับทุกประเด็นเลยคริปโตบอนด์ทองโดนเทขายหุ้นก็ทรงๆรวมถึงโดนเทขายด้วยครับมีปรับติดลบนิดหน่อยนะครับก็วิ่งไปหาดอลลาร์นั่นเองนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกเนี่ยคือมันวิ่งไปหาดอลลาร์เนี่ย แน่นอนว่า คือการวิ่งไปหาแบบนี้เนี่ยมันวิ่งไปหาเพื่อพักเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าเนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันไม่มีทางที่จะถือดอลลาร์ไปตลอดนะครับเพราะว่าดอลลาร์เนี่ยมันไม่ได้ generate income ขนาดนั้นนะครับแล้วสิ่งสุดท้ายเนี่ยคือดอลลาร์มันแข็งมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย คนก็จะเริ่มคิดว่าเฮ้ย พอดอลลาร์ไปแลกเยนไปเข้าตลาดหุ้นเนี่ยมันถูกนะเอาดอลลาร์ไปแลกนู่นแลกนี่ไปซื้อเนี่ยมันถูกรวมถึงสินทรัพย์ต่างๆมันก็เริ่มปรับตัวลงมันก็ถูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเริ่มวิ่ง move ไปหานู่นนี่นั่นเต็มที่ไปเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นในช่วงอะไรฮะช่วง January Effect นั่นเองนะฮะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยผมมองว่าเงินดอลลาร์จะเริ่ม move กลับนะครับแล้วก็จะเริ่มกลับไปในตลาดละเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ยังถือ สินทรัพย์อยู่เนี่ยยังไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการพักเงินระยะสั้น เราเห็นเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้งหลายทีแล้วนะครับ แต่การพักเงินแบบนี้เนี่ยสุดท้ายเราจะต้อง move กลับนะครับ ซึ่งทองคำก็ยังได้รับอานิสงส์ตรงนั้นอยู่นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าทองคำยังมีในเรื่องของ economic background นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเสี่ยงในระบบเศรษฐกิจ ที่แน่นอน Fed ไม่กระตุ้น นะครับ รวมถึงโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็มีนโยบายในเรื่องของการขึ้นภาษีอีกเนี่ยมันมีความเสี่ยง นะเพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลงมาเพราะว่าข่าวระยะสั้นนั่นเองนะครับว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันดู recovery Fed ก็ดูมั่นใจในเศรษฐกิจความแข็งแกร่งทองก็เลยโดนกดดันมา และอีกอย่างหนึ่งดอลลาร์มันแข็งไงนะพอแข็งเสร็จเนี่ยทองคำก็เลยโดนลดสัดส่วนไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ก็สรุปว่านะครับการที่ทองคำปรับตัวลงมาเนี่ยเป็น ข่าวระยะสั้น และก็เป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนด้วยนะครับว่าเอ้ยทองคำมันปรับตัวลงมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหค่อนข้างสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าหนึ่งเลยนะครับมาอยู่ในแนวรับที่เคยทำไว้ในอดีตเนาะนะครับบริเวณ 2,610 ถึง 2,600 เนี่ยกำลังดีเลย รวมถึง 2,585 ตรงนี้เป็นแนวรับใหญ่เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าลงมาอีกทีนึงใน 2,540 แล้วผมว่าไม่น่าจะไปถึงตรงนั้นนะ เพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นการปรับตัวลงที่ดูเดือดแล้วนะครับ แล้วก็ใกล้ January Effect แล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในคืนวันศุกร์นี้หรือวันจันทร์เนี่ยสามารถเริ่มเข้าซื้อได้เลย เพื่อเก็บเก็งกำไร January Effect จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าทองคำเนี่ยอาจจะวิ่งไปถึงประมาณบริเวณ 2,700 เลยก็ได้นะ แต่ว่าไหนๆเราได้ต้นทุนที่มันถูกมากแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปโลภมากนะครับ บริเวณ 2,670 ก็สามารถ take profit ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเคยเปิดมานะครับ January Effect ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม ตามสถิติแล้วนะครับ ซื้อวันนี้ไปขายวันที่ 5 Jan ซึ่ง 5 Jan เนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์เนาะก็ไปขายวันจันทร์ได้นะครับ ก็คือวันที่ 6 Jan เนาะนะครับ สถิติเนี่ยบอกว่าชนะนะครับ win อยู่ที่ประมาณ 90% นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตรงนี้ก็พอเข้าเสี่ยงได้ แต่ถ้าขาดทุนนะครับ หรือว่ามันปรับตัวลงอะไรก็ตามเนี่ยในวันที่ 6 แล้วเราขายเนี่ยก็ cut loss ไปนะครับ โดยสถิติเนี่ย cut loss มันก็ขาดทุนไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือโอกาสแพ้เนี่ยมันก็ต่ำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเล่นอย่างนี้ทุกปีเนี่ยมันก็มีโอกาสชนะในระยะยาวนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ภาพรวมเนี่ยมันก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไม่อยากจะลงรายละเอียดในประเด็นอื่นเยอะนะครับ แต่ว่าในจุดโฟกัสหลักๆของเราในช่วงปลายปีนี้เนี่ยให้เข้าใจตรงกันว่าการเข้าดอลลาร์ณปัจจุบันนี้เนี่ยคือการพักเงินในระยะสั้น และในระยะสั้นเนี่ยมันคงไม่นานนะครับ ปกติแล้วใช้เวลา week ถึง2 week เนี่ยก็จะมีการ move เงินกลับเข้าไปในระบบเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ แล้วก็สินทรัพย์ต่างๆ ที่ปรับตัวลงทั้งหมดเลยเนี่ยจะปรับตัวขึ้นนะครับ ก็ ผมสรุป ให้ฟัง สั้นๆ 1 นาทีนะครับว่าสิ่งที่ต้องจับตามองในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับทองคำปรับตัวลงกว่า 60 เหรียญเนี่ยเป็นแนวโน้มในระยะสั้นเท่านั้น เนื่องจากว่าในกระแสระยะสั้นเนี่ยตลาดต่างนำเงินไปพักที่ดอลลาร์เป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น บอนด์ทองคริปโตเนี่ยโดนเทขายหมดนะครับแล้วก็ไปพักในตลาดดอลลาร์โดยระยะสั้นเนี่ยมันจะพักในระยะเวลาไม่นานนะครับอาจจะ 1-2 week เนี่ยแล้วก็จะ move กลับเข้าไปในสินทรัพย์ต่างๆ ซึ่งก็จะปรับตัวขึ้นในช่วง January Effect ที่เราพูดถึงนี้แหละ ซึ่ง January Effect ก็จะดำเนินตั้งแต่ 23 ธันวาคมไปถึงประมาณ 6 January เนาะโดยสถิติแล้วเนี่ยมากกว่า 90% เนี่ยมีโอกาสชนะนะครับแล้วก็ 10% เนี่ยมีโอกาสแพ้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ทางสถิตินะ ปีนี้อาจจะแพ้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีโอกาสชนะมากกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งณ ราคาตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นราคาที่ปรับตัวลงมาเยอะและน่าสนใจมากในการเข้าซื้อในระยะสั้นเพื่อเก็งกำไรนั่นเองครับ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในช่วงสัปดาห์หน้า เป็นอย่างไรอีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะครับ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ